ไหนถึงขั้นโอยเลย ครับอย่าลืมหายใจคุณโยมโปรดสังเกตนะหัวใจเนี่ยเป็นของท่าน การหายใจก็เป็นของท่าน และความรู้สึกก็เป็นของท่านทั้งหมดนะหายใจยาว นะ แล้วจะพาบินเฉลย <laughs> อ่ะเอฟ เอฟเหมือนขึ้นบันไดเอฟ ดูนะจะพาขึ้นสูงสุด เอออย่าลืมหายใจ เอฟ เปิดตึกตึ๊บอึ๊บ เอาล่ะคุณลงเองทีนี้ลงถึงขั้นไหน
โล่งค่ะ
เฮ้ยเฮ้อ
ปกติจะหายใจแบบเหมือนไม่สุดอะค่ะคือแบบว่าไม่ยาว
อืม อืม
ไม่อิ่ม
อืม
ค่ะ
อืม
ที่นอนกลางคืนเนี่ยค่ะ
อิ่มแล้วแซ่บไหมจ๊ะเนี่ย
มันโล่งอะ โล่งในอกอะ
เออ
มันโล่งอะ
โอ้โหนี่เหรอคำว่าเดี๋ยวนึงนี่เหรอคำว่าสบายตัว
ค่ะ เนี่ยจุดแรกคือโล่งเลยค่ะ
รู้สึกทั้งนี้แหละเนี่ยสบายเนื้อสบายตัวจังเลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะบรรยายเรียกความรู้สึกอย่างนี้ ถอยหลังไปสิเคยรู้สึกนี้มาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ติด ๆ ขัด ๆ ตลอดอะ แบบ โอ้โฮ อยู่ อ เหมือนทนอยู่อะ <chuckles> ทน ทนอยู่จริง
<laughs>
ๆ อะ ค่ะ
นิดนึง ทนอยู่ในฐานะที่เป็น แม่ยายก็ลำบาก <laughs> ทนอยู่ในฐานะที่เป็นแม่ของลูกก็ลำบาก
เป็นแม่
ทนอยู่ของการเป็นลูกสะใภ้ชาวโลกชาวบ้านเขาก็ลำบาก
เป็นแม่
ผมพูดตรงนี้ห้ามร้องไห้นะ
ค่ะ
มันเข้าทุกล็อกนะให้รู้ไว้ <laughs> ห้ามร้องไห้นะ <laughs> นะนะนะ ทนอยู่ถึงความเป็นคำว่าเมียก็ลำบากโอ้ยไม่รู้เกิดมาทำไมโยมเนี่ย <laughs> ก็จริงครับก็หายใจครับ แล้วก็คุยไปอย่างนั้นแหละครับเอาตัวเราเป็นหลักนะ
ค่ะ
มาถึงตรงนี้เข้าใจในตัวตนของตัวเราเองเป็นหลักนะครับ โทษครับอึ๊บอืม อึ๊บ เอ๊บอืม แซ่บอีหลีแท้
โล่งมากเลย มันโล่งในอกนะ
ดู
เออ โล่งอะ
นี่แหละเขาว่าหัวใจเต้นไม่ปกติ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วเขาช่วยเรามาเรา
ตั้งตั้งแต่ปี สามเก้า อะค่ะ ทานยามาตลอด
ปีสามเก้า
ค่ะ ที่มันเป็นเนี่ยค่ะ ที่เริ่มเป็นน่ะค่ะ
แต่ว่ายาเนี่ยมันช่วยไม่ได้ละมั้งมั้งมั้ง
เหมือนกับเลี้ยงไข้อะเนาะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะอืม
อืม
เราไม่กินก็ไม่ได้ เพราะไม่ ไม่ ยังไม่เจอทางอะไรเนี่ยค่ะ
ยังไม่เจอคนหัวงอกกันแล้วกันเออง่ายดี
ใช่ค่ะ ไปเจอใน YouTube เนี่ยติดตามเลยค่ะ
อืม อืม
ก็ทักอาจารย์มา อาจารย์ยังตอบเลยอะ
เหรอ ทักเมื่อไหร่
ก็เลยบอกเดี๋ยวจะมาหาอาจารย์มารับพลัง
ทักเมื่อไหร่อ่ะ
หนูทักอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็ยิ้มให้
นั่นแน
<laughs> ส่งส่ติกเกอร์ให้
ทักในจอได้นะ
ค่ะ
เฮ้ย
โชคดีมากค่ะ หนูบอกว่าอาจารย์ยังมีเวลาที่ยังคุยกับน้องเลย
อืม
อาจารย์ยังมีเวลาทัก อาจารย์บอกว่าอาจารย์กำลังนั่งรถไปไหนก็ไม่ทราบค่ะ มีคน
อืม
มีคนขับรถให้
อ๋อเหรอเหรอ
หนูบอกหนูโชคดีจัง
อะไรจะขนาดนั้นเหรอ ผมยังไม่ลบนะนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้หนูก็บอกอาจารย์ว่าวันนี้จะมาหาอาจารย์
อืมอืมอืม ไม่รู้ยังไม่ลบนะเนี่ยดูไหม เอาเอาเอา
บอกว่าจะมารับพลังกับอาจารย์
เอาสิผมยังไม่ลบนะนั่นน่ะ
อ่า หนูก็มา
เอาไหมเอาไหม
ค่ะ
อะไรดีเอาบอกชื่อมาแล้ว
มาริวัน
เห็นไหม
ค่ะ มาริวัน
อืม
พีจุดนะคะ
อืม อืม อยู่ตรงไหน อืม
อันแรกเมื่อกี้หรือเปล่าอาจารย์
เหรอ อืม อืม
นี่ไงคะ
<laughs> ดู ฟังนะดูเขาโต้ผมโต้ตอบนะ
ค่ะ
อ้าวจะอ่านให้ดูผมโต้ตอบไง
ตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
อ่าเนี่ยดูเขาส่งมาสารพัดส่งมานั่นเนี่ย
ดีใจมาก
อ่าคุยโต้ตอบนะ
ค่ะ
นะขออนุญาตท่านผู้ที่อยู่หน้าจอครับผมโต้ตอบคนนี้ว่ายังไง ในขณะที่ไม่รู้จักหน้าค่าตากันเพิ่งมาที่นี่เนาะ
ค่ะ
ฟังให้ดีนะ เริ่มต้นเลยนะ
ค่ะ
ทักทายมาก็ยิ้มให้
ค่ะ หนู หนูหนูยกนิ้วให้อาจารย์
ยิ้มอย่างเดียว
ว่าเยี่ยมมากเลยอะ หนูจะมาหาอาจารย์ให้ได้เลย
โอเคนะหลังจาก
ค่ะ
พอดีได้เปิดดู YouTube เจอวิธีการรักษาด้วยพลังจิตน่าสนใจมากค่ะผมก็ตอบว่ารู้สึกเป็นเช่นไรครับอย่างผมตอบนะนะเอาล่ะ รู้สึกสัมผัสได้ค่ะผมก็ยกนิ้วหัวมือให้ครับ หนูเชื่อเรื่องพลังค่ะ ไม่ทราบว่าสถานที่อยู่แถวไหนคะ ผมก็ถามย้อนไปก่อนพลังงานคืออะไรอยู่ที่ไหนนำมาใช้ได้อย่างไร ทราบไหมถามว่ารู้ไหมเขาบอกว่าหนูคิดว่าพลังงานมีอยู่ทุกที่ค่ะ ทีนี้คำอธิบายเป็นทุกอย่างทุกที่ นะทั้งในที่ว่างกับที่ไม่ว่างต่อไปค่ะ ต่อมา ที่อยู่เลขที่บอกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบสองทับเจ็ดบอกที่ที่แล้วเนี่ยอ่า ต่อมา อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ นะบอกโทรศัพท์อีกต่างหาก
ค่ะ
<laughs> นะนี่รู้สึกเป็นหน้าที่แอดมินเขาตรงเนี้ย
ค่ะ
ส่งเบอร์ส่งโทรศัพท์ให้ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ส่งอะไร
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หนูก็งงค่ะ
แอดมินก็จะส่งให้
ยัง ยังบอกไปว่า เออ อาจารย์เนาะ
<laughs> ฟังต่อขอบคุณค่ะ เปิดอะไรเปิดมาเปิดทำการวันไหนบ้างคะ เพราะว่าเปิดเที่ยงถึงหกโมงเย็น หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ พูดให้คิด
ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เปิดเที่ยงถึงหกโมงเย็นคนคิดได้ก็ต้องอ๋อ
ค่ะ
ต้องวันอังคารถึงวันเสาร์นะ
ค่ะ ก็วาง ก็วางแผนแล้วค่ะ
โอเคนะครับ
ว่าวันไหนว่าง <chuckles>
ค่ะแต่ว่าก็ยิ้มแฉ่งให้อีกทีหนึ่ง <laughs> หนูสนใจเรื่องทำสมาธิค่ะดู YouTube ให้ดีนะก็บอก แล้วก็ให้มีเลือก ให้มีเลือกกว่าพันคลิป <laughs> ยังบอกเป็นต่างหาก <laughs> หนูเพิ่งดูวันนี้เองค่ะโอเค
อา ค่ะ
กล่าวว่าคืนนี้จะดูต่ออีกค่ะ ทั้งพุทธศาสตร์วิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์ก็บอกให้รู้ว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับในใน YouTube อาจารย์ส่งพลังทางใจ ทางก็ได้ใช่ไหม ทางไลน์ก็ได้ใช่ไหมผมบอก ได้ทั้งเสียงแสงความร้อนไฟฟ้าสถิตโอเคนะได้หมดแหละนะ
ค่ะ
แต่จะให้โอกาสนะอาจารย์เพื่อรับฟังดีๆจากอาจารย์นะคะ ได้พลัง ไล่พลังไม่ดีออกไป หนูดู YouTube อยู่ตอนหนึ่งค่ะตอนที่อาจารย์ส่งพลังใช้ฝ่ามือวนมาวนไปหนูทำใจว่างบ้างยังสัมผัสถึงพลังอาจารย์ส่งมาได้เลยค่ะนั่นแหละคือพลังงานไฟฟ้าต่อไปนะ เดี๋ยวคะ รู้สึกร้อนเผาที่หน้าผากและหน้าอกค่ะเจ๋งบอกว่าเจ๋ง <laughs> สุดยอด
ค่ะ ค่ะ
ที่หนูกับอาจารย์หนูก็ได้รับพลังจากอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากแล้วนะครับก็ส่ง ต้องมีบุญมากจะรับได้นะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆค่ะจบข่าว
ค่ะ
<laughs> คำว่าจบข่าวนี่แปลว่าอย่ามาต่อยนะประมาณนี้นะโอเคนะ
ค่ะๆ หนูก็ยังต่ออีกค่ะ
เออ <laughs> ยังต่อยอีก <laughs> อย่างนี้สงสัยต้องคุยกับอาจารย์บ่อยๆซะแล้วล่ะค่ะนี่ตรงนี้ระวังติดล็อก
ค่ะ
คำพูดอย่างเนี้ย
คำว่าบ่อย ๆ นี่ไม่ได้
นะ คำอธิบายเนี้ยนะถ้าหากว่าไม่มีความจริงใจจริงจังเราเสร็จเลยเข้าล็อกเลยนะครับ
อะฮะ
เข้าล็อกมิจฉาชีพ
ใช
บอกได้ก็ได้
่
โอเคนะ
อา
คำอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ยิ้มในเนี่ยแน่ใจหรือว่าคนชื่อไกรสอนจะว่างขนาดนั้น
อา ใช่ๆใช่
ยิงอีกต่างหากเนี่ย
ๆ
โอ้โหยิงในเกินร้อยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดประมวลความคิดให้ดีนะครับ
ค่ะ
นะมาเจอตัวเป็นไงหน้าตบไหม พูดเล่นนะคะเออทีนะคะขนาดวันนี้ยังโชคดีได้คุยกับอาจารย์เลยค่ะเป็นบุญของหนูจริงๆใช่แล้วครับเพราะกำลังเดินทางมีคนขับรถให้นั่งจึงมีเวลาคุยกันไม่งั้นผมไปรักษาผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ thank you ต่อไป thank you very big นะ thank you ก็เลิกใช้แล้วอุ้ยใช้กันมาหลายร้อยปีแล้วใช้
<chuckles>
thank you very big
อืม
นะ รบกวนมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะรับทราบครับผมจบข่าวสุดยอดอีกโอ้ยังไม่ยอมจบส่งมาอีกยิ้มอย่างเดียวทีนี้ ทีนี้ต่อยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวเห็นไหม ยิ้มอย่างเดียวพร้อมครับขอบคุณอ๋อสื่อสารเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
โอเคสุดท้ายก็ยิ้มอย่างเดียว สังเกตไหม ตอบคำก็
วันนี้ก็เลยตกลงว่าจะมา
จะเห็นว่าคำตอบผมเนี่ย ให้ความรู้อยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ให้ความเข้าใจอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่บทมันแตกหักปุ๊บผมจะมีความหยิ่งเอาไว้
ค่ะใช่
อ่า
ไม่ให้นอกเรื่อง
น่าครับจะยิงเลยแหละครับ
ใช่
ตรงตรงนี้ฮะจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะที่ ต้องไม่รู้ภาษานะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหลอกกันง่ายคนนี้หลอกกันง่ายมากเลยครับผ่านจอนี่หลอกกันได้จริงๆง่ายจริงๆถ้าคนที่วินิจฉัยไม่ออก
ใช่ๆ อืม
พี่นะไม่ได้เลย นะ เจอนัดพบครั้งเดียวไปเลยนะโยม ตรงนี้แหละฮะผมถึงบอกว่า มันมันมันเป็นโทษ
หนัก ใช
นะประโยชน์ก็คือสื่อสารให้ถูกต้องเนี่ยคือประโยชน์
่
ประโยชน์มันมีเยอะ แต่จริงๆแล้วคนเอาประโยชน์มาใช้จริงๆตัวนี้นะประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างมากในโลกนี้นอกนั้นขยะนั่นเลย
อืม
นะ
ค่ะ
บอกลูกสอนหลานนะครับเรื่องนี้นะมิฉะนั้นเราก็อยากไปเครื่องมือของใครต่อใครเยอะมากๆเลยนะครับ อืม นะเป็นเครื่องมือของนักพูดนักเขียนไปเป็นเครื่องมือของอะไรต่ออะไรไปเยอะแยะ แต่ผมใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารให้เกิดความรู้สึกความเข้าใจ นะ
ค่ะ
ซึ่งกันและกันผมใช้ตรงนี้ ทีมงานเรามีการ ดูแลแปลว่าปรับตรงนี้ทุกคนนะจึงจะเข้ามาสู่ในกรอบนี้ได้นะ ถ้าไม่เข้าใจ concept นี้เราก็จะไม่ให้ ไม่ไม่เข้ามาอยู่ในกระแสนะครับอืม
อ๋อ
โทษครับปึ๊บเอาละ ศีรษะที่บอกว่ามีเหงื่อเยอะแยะนั่นนะฮะเอาหายคามือเลยโยม
อะฮะ
ซึ่งจะรู้สึกเลยแหละครับ
อืม
อืม ครับปึ๊บนี่ ครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ ตอนนี้ฮะยิ่งสุดยอดครับ ปึ๊บ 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 แอป อะไรมันจะขนาดนั้นคุณโยมนะ คืนนี้ไปเปิดแอร์นอนนะ <laughs> ว่ามันจะโอไหม
เห็นไหมเหงื่อ
อืม
เนี่ย
ครับ
เหงื่อจะออกแบบ
ครับ
แล้วก็จะปวดท้องน้อยด้วยค่ะท้องน้อย
ปวดอีกอ่ามา
ปวดขา ปวด
อืม
อะไรนะ
ปวดขาหายปวด เอามันสุดๆไปเลย อืม เออโทษครับ
อืม
อืมเอออย่าลืมหายใจ นะ อะไรก็สู้ความรู้สึกไม่ได้อืม ความรู้สึกมันดูดดื่มมากไม่ทราบไว้ แป๊บ เออแป๊บ อะไรมันจะขนาดนั้น เอาความรู้สึกไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลง ทะเล ว่าเขาไปโน่น คำพูดอย่างนี้บางคนคิดว่าผมใช้หลักจิตวิทยานะครับความจริงไม่ใช่เด็ดขาดนะครับ ผมเป็นคนที่ดูแคลน
อืม
วิชาจิตวิทยามากนะครับ <laughs> เพราะนี้มันจะเหนือกว่าสิ่งนั้นอีกเยอะ อืม โทษครับ อืมนะ อาผมเนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคจิต
อือฮึ
แน่ นะ เขาสังกัดกรมจิต อะไรล่ะ ผมเติบโตกับอาผมเนี่ยผมจะรู้พฤติกรรมพฤติกรรมดีเรื่องจิต จริงๆแล้ว เข้าไม่ถึงจิตครับ จึง นะ เข้าไม่ถึงจิต จึงไม่สามารถคนที่เป็น โรคจิตประสาทได้นะครับ โทษครับ อืม ให้หายขาดได้ ก็เคมีบังคับกันอย่างเดียวเวลานี้ กับไฟช็อตไม่รู้สมัยนี้เขาใช้ไฟช็อตกันหรือเปล่า โทษครับ สมัยก่อนเนี่ย ก็เห็นเห็นนี่นะครับ <laughs> ไฟช็อตกัน ไม่ต่างจากไฟช็อตปลาเนี่ยกระตุกตึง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 เลย ฮะ คนมันรู้จริงเนาะพูดได้หมดแหละ <laughs> ถ้าจะพูดนะ โอ้ โทษครับ ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ย
อืม
ขายเอาทั้งต้นเลยนะครับ นี่แหละคือความรู้สึก มันจะวิ่งไปทั่วตัว ไฟฟ้าจึงเป็นอย่างนั้น โอ้โห โอ้โห เอาสเต็กมาแรกก็ไม่ยอมเมื่อกี้พูดถึงท้องนะ เปิดเปิดเปิด นะ มันประกบกันหน้ากับหลังเปิดนะ นี่แหละครับว่าองค์รวม ทั้งหมดมันจะไปบททุกส่วนของร่างกาย ทุกเซลล์ของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของอวัยอวัยวะภายใน หรือเซลล์ไม่รู้ มันไปทั้ง body organ ใช่ไหม ทุกออร์แกน นะทุกเซลล์ ในออร์แกนมันทั้งหมดก็คือ body นะ มันจะไปหมดครับพลังนี้จะเป็นอย่างนั้น โทษครับ เพราะฉะนั้นมันจึง อ่ะ อ่ะ นี่แหละเกินความเชื่อเหนือความจริงทุกประการครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ โอ้โห มันเหมือนยกภูเขาจาก อืม
โล่งอะ
อืม
มันโล่งแล้วมันเบา
อืม อืมอืม นะ โอ้โห ยิ่งเจอพัดลมผมพัดให้เดี๋ยวโห
อืม
บอกให้รู้ <laughs> จะบอกให้ทราบไว้นะครับ เอา จะบอกอะไรก็บอกไปผ่านจอเองนะตามความรู้สึกครับเชิญครับ
ค่ะ เออ
อ๋อ
ความรู้สึกไม่เคยโล่งขนาดนี้อะค่ะ
ตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ
คือมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
อืมอืม
ก็ตั้งแต่ปี สามเก้า ก็อึดอัดมาตลอดอะค่ะ ก็อยู่แบบ
อืม
เหมือนกับหายใจไม่ ไม่เต็มท้องอะค่ะ
อืมอืม เออความเจ็บปวดหมดไหม
พอ ความเจ็บปวดเหรอคะ?
หัวใจเต้นเร็วรู้ว่ารู้ว่าตัวเองเต้นช้ายัง อืม
คือตอนนี้รู้สึกว่า รู้สึกได้ว่ามัน มันโล่งอะค่ะ
อืม มันสมส่วนแล้วก็แล้วกัน
ค่ะอืมมันโล่งอะ
มันจะเร็วก็มันเป็นช้าแง่ๆแล้วนะ นะ โอเคนะ
ค่ะ
สิ่งนี้นะก็มักจะไปตายเขาว่าหมอแม้คนไม่เข้าใจ เออจริงๆใครก็ทำได้ถ้ามีพลังอย่างผม ทำได้หมดทุกคน แค่สัมผัสแป๊บเดียว ก็สัมผัสได้แบบแม่หนึ่งนี่ แค่นี้เอง
ค่ะ
แม่ชีพจรแม่ไหนก็ได้หรอกชีพจรไหนนะ ได้หมดแหละ นะ อยู่ใต้จักรแร้ยังมีอะไรขาหนีบมีหมดไอ้พวกนี้นะเออนี่ที่มันง่ายที่สุด แต่นี่มันก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหมล่ะอ่า
ค่ะ ใช่
เห็นนะ เนี่ยก็คือคุมเผา มันจะส่งพลังงานเข้าไปเผาในเผาของหัวใจเนี่ยมันเป็นไฟฟ้า
ค่ะ
มันจะผมมีไฟฟ้าเสร็จมันก็ใส่กับแอดจัสทันทีเลย นะเพราะฉะนั้นหัวใจเป็นอวัยวะที่รักษาง่ายที่สุด ผมไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอน หัวใจเนี่ยฮะ เป็นอวัยวะที่รักษารักษารักษา ไว้ง่ายที่สุด ส่วนเขา เขารักษาโรคไป
โรคก็เลยอยู่ใช่ไหมคะ?
เขาจับ เขาจับโรคยัด แล้วก็รักษาโรค ของผมรักษาหัวใจ อ่ามีอาการ นะหายใจไม่สะดวกหัวใจเต้นเร็ว มีผลก่อให้เกิดคำว่าเหนื่อยง่าย เห็นไหมครับวันหนึ่งไม่ก็จะมีเรี่ยวแรง นะ
เหนื่อย
กินข้าวกินปลาก็สักแต่ว่ากินไปอย่างนั้นแหละครับอืมอ้วนหมีพีวันก็มันก็ไม่เผาผลาญ
ค่ะ
เพราะพลังงานเมตาบอลิซึมมันเมตาบอลิซึมมันไม่ดีพอ ต่อไปน้ำหนักจะลดไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงไขมันรู้จักกับผมไม่ต้องพูดไขมัน ไขมัน ความดัน เบาหวานหัวใจให้เขาพูดกันทั้งโลกปล่อยเขา นะของเรารักษามันเอาไว้ในหัวใจนี่ แค่นะ
รักษาใจไว้
รักษาหัวใจ
ไม่ใช่หัวใจ
รักษาหัวใจนะเจ็บปวดหรือว่าอะไรก็ตามทีพลังงานบริสุทธิ์นี่ช่วยได้ทุกบทบาทลีลา หรือเชื่อ ผมพูดจาระดับนี้โอ้โหผมจะมีที่อยู่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ผมจะมีที่อยู่ไหมผมพูดนี้อ่ะ
<chuckles> <chuckles> ต้องมีค่ะ <chuckles>
หมายความว่า ผู้คนจะหลั่งไหลมาหาผมนับไม่ถ้วน
อา
ผมจะรู้ตรงเนี้ย
ค่ะ
งานผมถ้าหากว่าทางรัฐเข้ามาช่วยผมเนี่ยโอ้โหผมช่วยคนได้เยอะมากๆเลย ผมจะไปไหน ผมทำการถ้าผมทำการค้าขายนะผมทำการมาตั้งนานแล้ว ยี่สิบปีเนี่ยเนี่ยคุณครูที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นพยานนะ บอกให้ทราบไว้ ทั้งครอบครัวเขาได้รับสงจากผมครู นะผมยังไม่เคยทำ นี่เป็นต้น นะสงสารคน พูดแล้วก็เหมือนกับฟ้องดวงดาวนะไม่รู้ดวงดาวดวงไหนจะตาสว่างมั่ง ปล่อยมั้งนะอืม โอเคสุดท้ายแล้วบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ หายกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ
หายเนาะ
ค่ะ
เอาแปดสิบโป๊ะ จบข่าว อะไรไม่กินไม่ทาไม่ฉีดเพียงแค่สองมือแท้ๆ
อืม แต่เหงื่อออกนะ
ในเวลาน้อยมาก ทำไมถึงรู้ว่าหายตั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละฮะของจริง นะ นะปรัชญาปรัชญาที่นี่นะปรัชญานะ
ค่ะ
ผู้รักษาต้องไม่มีโรค ผู้ถูกรักษาเท่านั้นจะบอกว่าหายหรือไม่ ต้องพิสูจน์อะไรไหมเนี่ย ไม่ต้องเนาะ เกิดประสิทธิภาพ สูง ประหยัดสุดคุ้มค่าปลอดภัย
ค่ะ
ใช้เวลาน้อยที่สุด เกิดประสิทธิผลจนเป็นที่ประจักษ์ในเวลาน้อยที่สุดถามว่าทั้งหมดที่เราใช้กันมาเนี่ยประมาณกี่กี่นาทีครับ
สิบ นาทีได้ไหมคะ?
น่า ใช้เวลาเยียวยาจริงๆเนี่ยประมาณสิบนาทีถูกต้องครับเห็นด้วย
ประมาณเนาะ
คุยกันเยอะหน่อย คุยกันนอกเรื่องเยอะหน่อย ครับสิบนาทีแค่ไม่ได้สิบเปิดนะ
ค่ะ
โอเคนะอืม น่เงี้ย ชัดเจน
ค่ะ
โอเคนะถูกต้องนะ
ค่ะ
ลายเซ็นเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
กลับไปบ้านใครบ้านมัน
ค่ะ
<laughs> ไป
เดี๋ยวมีอีก สอง คนค่ะ
เดี๋ยว ยังมาอีกสองเหรอ
ค่ะ